โอ้ย
สวัสดีค่ะ
แม่ ย่าแว่นตาออกย่า
อย่าบอกนะว่ายาสีซอย
โอ้ยเสื้อลานี่นะ
หนึ่งวันหนึ่งเพลงดังนะคะ
มาย่า
วันนี้เช็ค sound ค่ะ
ยาวายาวา
เอาคือหูแห้งเถอะลูกยาแต่ตามันกระจกในจักหน่อยเด้อ
ย่าเอาแว่นตาออกย่า
บ่เดี๋ยวจักหน่อยก็ลูกเบิ่งกันเด้อ ปาดมาหุงสลืออยู่แท้ เดี๋ยวเด้อลูกเด้อ
เอา วันนี้ให้สิทธิพิเศษวันนี้เพราะขอมาตั้งนานแล้วเนี่ยขอมาตั้งนานหลานสาวจะลองมาได้
ส่วงนี้
วันนี้เรียกขอพิเศษขอลำดวนตำใจกว่าที่นี่
ย่าต้องซอยลาเด้อ
จัดไปลูกเพราะเป็นอย่าง
จัดไป
มาเด้อจ้า
มีแผนยา
อาจารย์สุทินหนึ่งวันหนึ่งเพลงลำดวนตำใจมา
ขออย่าบาดคำใส่แว่นตาเด้อค่ะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟนเขาไปอยู่ต่างแดนคิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกันจากกันไป จนสุดเขต ก็เพราะรักเป็นเหตุพ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจนเลยสัมพันธ์ วันนั้นเราต่างชั้น พ่อแม่ท่านจึงไม่ชอบหน้า น้องรู้ตัวดีกาก็ต้องอยู่ส่วนกา แต่จิตใจ แก้วตา ยังรักพี่ยาไม่มีวันลืม วันมีเดือนถึงนั้นจะผ่าน แต่ใจ น้องนางยังรักภักดีเสมอ ชายอื่นหมื่นแสนมาจีบไม่เคยยอม ยึดมั่นเสมอ แม้ว่าแต่เธอ กีดกัน หอมดอกลำดวนก็ให้พี่หวนถึงนา สาวสียังคอยท่า สัญญาของเราน้องยังจำได้ วัดสากำแพง อธิษฐานร่วมกับพี่ชายจะรักกันจนตายทำไมพี่ชายจึงต้องจากจร สิอยากที่ว่า สาวบ่ได้เพลงนี้มันได้อยู่แล้วล่ะเทรนเนอร์อยู่ใกล้ๆนี่แม่
แสดงว่าคุณยายนี่เครียดได้ยินบอกมาหลายมือแล้ว
แม่
พี่น้อง FC ขอมาอุ๋งอิงร้องใหม่ลำเพลินตามใจเพิ่นคิดอย่างสาวสีนี่แหละ
น่ะ
สีสะเกตนี่แหละเพลงประจำเนาะ
เห็นบ่ สาวศรีสะเกษ
เพราะฉะนั้นป้าก็ธรรมดายากอะไรเนาะ สว่าอยู่ว่าหลานใดผู้ใดใดผู้ใดสั
เป็นจังได๋พอเป็นเทรนเนอร์ให้หลานสาวได้อยู่บ่
ยาเป็นหลานผู้ใดจ้ะ
น่า ฮะ
ยาเป็นหลานผู้ใด
หลานผู้ใดล่ะ
หนูน่ะเป็นหลานผู้ใดที่ยาเป็นหลานผู้ใด
โอ้ หนูเป็นหลานผู้ใด
บ่หนูฮู้อยู่ว่าหนูเป็นหลานยาแต่ว่า
เอ
ยาเป็นหลานผู้ใดต่อ
อ คุณล่ะคุณล่ะมาตั้งแต่ส่งทั้งอันคุณพี่อันอาคณะยิ่งชัยคุณล่ะค่ะทั้งคุณล่ะ
โอ้
แล้วก็มาอยู่บ้านใกล้ๆกับหลานสาวนี่แหละเป็น พี่เป็นน้องกันเป็นลูกเป็นหลานกันเนี่ยค่ะเป็นจะได้เป็นตาสอนให้หลานสาวได้อยู่บ่ พอได้อยู่นี่เนาะ
ท่านพ่อ
น่ะเห็นบ่ ลำดวนนี่บ่เกิน3 มื้อก็ได้ดอกเดี๋ยวยาสิจัดให้
บ่ล่ะอยากได้ลำเพิ่นยา
เอายามีลำเพิ่นสอนหลานมาจากก่อนว่า
ได้สิ
เอาอาจารย์หยุ่มลำเพิ่นในจังหวัดเนี่ย
เอาอันมาเพิ่นอย่างเนาะบัดนี้จะมาบ่ได้ลองโดนถึง
เป็นลำสร้อยธรรมดาเนี่ย
ยาลำพูดให้ก็ได้เด้ยา
ขันพูดไทยนะยาใหญ่อยู่
เอาผู้ไทย
อาจารย์พูดให้ค่ะ
ไทยสา โอ้ยขี้นี่ล่ะขี้นี่ล่ะ ขี้อย่างล่ะฮะ
เดินแบบผู้ไทยเลยสิ เดินแบบผู้ไทย
ขออนุญาตนะคะเด้ออีกเวที
จะเคยตีให้กันได้ครับ
สายตาสู่แสงมาได้เลยหลานสาวมาอยู่ต่อแป้งมาใส่ก็มึงกัน ตาก็ได้บอดได้แต่ว่าเกือบบอดได้ค่ะเป็นต่อกระจก ใสได้หน่อย
เอาพี่น้องอย่าลืมนะครับไปจับฉลากด้วยวันนี้มีแจกรางวัลนะครับมีรางวัลใหญ่มีทั้งแจกมั่วพร้อม นะครับแจกของอีก แจกเงินพร้อมพี่น้องครับวันนี้บนเวที เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ้ย น้อง ผู้ฟังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คนฟังนางสีจาเป็นของสาวนักเรียนในตำโต จนในกรมกศ ลานา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้น้อพ่อแม่นางได้ส่งให้ เป็นเงินใส่ส่งเรียน ขายหัวเกวียนของทั้งควายมาเติมตู้ เมื่อไป แม่บ่จมนางลังลวงหลอกต้มเอาไปให้ผู้บ่าวต่อเจ้าเอ้ย เจ้าเอ้ยเจ้าเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยยะเฮ้ยยะ เฮ้ยยะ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  โอ้น้อเงินค่าเทอมนั่งหลอกหลอเอาน้ำพอเดือนสองคน พ่อแม่คนนั้นฟังดีต่อยที่สี่ยามแหลงหาฟักแฟงแตงเต้า เอาไปขายสู่ตลาด ผักกาดหัวผักบัวพอ ได้ขายของส่งลูกสาวเด้นอ เจ้าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้นอทางพ่อแม่ผัดแหงฝ่าวอยากให้ลูกให้เป็นครูทางลูกสาวผัดเอ่ยบูฝ่าวอยากมีคนหน่อยพ่อแม่คอยอยากไปนาหาเงินมาฝ่าวเก็บส่งลูกสาวคงแต่อยากพอ ต่อมาห้อยใจเจ้าเอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คนฟังบ่แม่นต่อแก่นใหม่ ต่อไห้ต่อสวนบ่แม่นต่อการทางบ่แม่นต่อการบ้านอันนี้ต่อคนยากหาจากหายาก ผู้ใดตั้งกะเจอวินผู้สาวตั้งเกิดเป็นของนอนในห้องเวียงตาเลย ตาเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย น้อง ละบ่าวเอ้ย ใช่เอ้ยสาวนักเรียนคือน้องได้มาลงกันตำต้องเลยบ่ได้เรียนต่อลานา เอ้ย ลานกับพ่อเนาะ จบแล้วจ้าลำเพลินที่ไหนไม่ตัดชุดให้หลานไหนจะบอก
ซ้ำพ่อเมียนหลัง ว่าหลานเลี้ยงน้ำผู้ใดเลี้ยงน้ำผู้ใด
เนี่ยลูกพาไปเก็บดีๆลูก
โอ้ยแต่โอยังบอกว่าท่านได้ซ้ำยาอยู่
นี่ละเพื่อนกันยังว่าถ้าเจอครูดีให้รีบเรียน
แต่อีกวันหนึ่งอ่ะมันขี้อยากตามในจักหน่อยค่ะปกติมันก็จะเพ้อเวอร์นะกูนี่อยู่
แน่
นั่นคุยอีกแล้ว
แล้ว
มาหนูกัน
แต่ว่าเพื่อความกระชุ่มกระชวยเปิดไฟ
อ่า
เปิดไฟเลยปั๊มพี่น้องมาหลายอยู่แต่ว่าที่นี่ พี่น้องทั้ง อำเภอยางชุมหน่อยน้องแม่กู้น้องนะครับตอนนี้เครื่องดื่มโสมโมทีดีเพราะมีซิงค์และแอลกระทินวิตามิน
บี
ผสมสารสกัดจาก
โซค่ะ
ขวดใหญ่ๆพี่น้องครับตามท้องตลาดขวดละ
10 บาท
แต่วันนี้เราไม่
บ่ขายค่ะ
วันนี้เราไม่ขายเรา
แจกฟรีผู้ละขวดค่ะ
อายุ
18 ปีขึ้นไปนะจ๊ะ
ต่อแถวไปรับได้เลยครับหนุ่มหล่อสาวสวยที่ยืนอยู่ตรงนั้นนะครับดื่มแล้วติดอกติดใจกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าอย่าลืมครับตามร้านค้าร้านขายมีจำหน่ายขวดละ
ค่ะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะพอกันคลิปต่อ
10 บาท